สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครูมวลชวนรีวิว กลับมาอีกแล้วนะจ๊ะเย้เย้สำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆครับผมนี่เลยครับผมกับงาน NECA นะเพื่อนๆนะกับเจ้า Predator สอง นะครับในตัว City Hunter นะครับผมโอ้โหเพื่อนๆตัวนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าครูมวลเนี่ยนะครับไม่ได้ซื้อมันมาสักทีนะครับผมแวะข้างทางไปเรื่อยนะครับผมหลงทางไปเรื่อยนะครับจนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยหลงทางเกินไปแล้วกับการเก็บของเล่นนะครับก็เลยแบบว่า เฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเราชอบ Predator นะนะครับตัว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 นั้นผมจริงๆเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบ Predator มากๆแต่ว่าผมไม่เคยมีไอ้เจ้าตัวนี้เลยนะครับของงาน NECA นะครับแล้วก็บวกกับตรงที่ว่าอ่าไอ้ตัวนี้นะเพื่อนๆนะครับมันมีพวกบรรดาญาติๆเขาออกมาเยอะใช่ไหมนะครับไม่ว่าจะเป็นนู่นนี่นั่นหลายตัวช่างพวกชามงชาแมนพวกอะไรอ่ะ ไอ้อะไรนะไอ้สนงสเน็กอะไรของเขาเนี่ยนะครับผมแต่ว่าผมไม่เคยมีไอ้เจ้า City Hunter ที่เป็นตัวเอกเลยด้วยซ้ำนะครับเคยมีอยู่ตัวหนึ่งซึ่งก็เป็นมือสองในตอนนั้นแล้วก็รู้สึกว่าขามันจะงอๆแล้วก็ขายทิ้งไปนานมากแล้วนะครับผมเป็นล็อตสองนะครับแต่ตัวนี้เพื่อนๆจะเป็น Predator ภาคสองในตัวที่เป็นล็อตใหม่นะล็อตล่าสุดนะครับผม ล็อตสามมั้งสามหรือสี่ไม่รู้ล็อตนี้นะครับผมเป็นล็อตเป็นล็อตล่าสุดเลยนะครับที่ทำสีใหม่นะครับแต่ว่างานปั้นยังคงเหมือนเดิม <laughs> นะครับผมอ่ะโอเคเพื่อนนะครับอ่ะตัวนี้คุณมวลได้มาเป็นมือหนึ่งนะเนี่ยนะครับได้มาเป็นมือหนึ่งเลยนะครับแม่สวยงามดีเหมือนกันนะนะครับแพ็กกง packaging นะครับผมมันก็คล้ายๆกันเลยนะครับกับเจ้าตัวที่ผมเคยมีเมื่อครั้งที่แล้วนะครับแต่แค่ว่าครั้งนี้ผมก็ได้แต่เดานะได้แต่เดาแล้วก็ขอให้เป็นอย่างที่ผมต้องการคือขออย่าให้แข้งขามันงองมันงอเลยเพราะงาน NECA เนี่ยบางทีผมก็ปวดใจอยู่เหมือนกันนะบางทีอะ แต่ราคามันก็ย่อมเยานะเพราะตัวนี้ผมก็ได้มาราคาเก้าร้อยนะครับรวมส่งแล้วมันก็พันนิดๆอ่ะนะครับผมก็ถือว่าโอเคมากๆนะครับอ่ะโอเคเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูดูในก่อนดีกว่าเว้ย ปึ๊บนี่นะครับเนี่ยด้านในเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมเออเนี่ยก็สวยงามเนี่ยรู้สึกว่าตัวนี้ผมมองว่าสีมันดีขึ้นนะเนี่ยเท่าที่มองผมมองจากมุมนี้นะสีมันดีดีขึ้นแล้วก็หน้านะครับการทำหน้ารู้สึกว่าหน้าจะดูโอเคขึ้นนะครับหน้าที่เป็นถอดถอดหน้ากากออกแล้วนะครับอืมนะครับแล้วก็สีตามตัวเนี่ยสีจะสวยขึ้นนะครับมันจะ อ่าไม่ค่อยพลาดเท่าไหร่แล้วก็จุดถ้าที่ดูจากตรงนี้นะจุดไอ้พวก จุดเช่นเนี่ยพวกไอ้อะไรไอ้พวกตะข่ายมันนะที่การเป็นการตัดเส้นนะครับก็ตัดได้โอเคขึ้นนะครับอ่าโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราไป unbox กันดีกว่าอันนี้เป็นอันเป็น unbox เนี่ยเป็นมือหนึ่งด้วยนะเนี่ยนะครับผม อ่ะมาลองดูซิว่าไอ้ City Hunter ผมมันจะ work ไหมนะครับเพราะว่าไอ้ล็อตเนี่ยผมก็ไม่ค่อยชัวร์เหมือนกัน <laughs> นะครับผมเองไม่ผมเองก็ไม่เคยเล่นนะไอ้ล็อตไอ้ล็อตสามล็อตสี่นะครับไอ้ล็อตหลังๆมาจริงๆผมอยากได้ไอ้ล็อต ไอ้ล็อตที่มันเป็นหน้ากากปุๆล็อตแรกหรือล็อตแรกน่าจะล็อตแรกมั้งนะครับที่หน้ากากปุๆหน่อยแต่ว่าตัวนั้นก็ มันก็มาพร้อมกับสีที่บางอย่างมันขาดขาดหายนะว่างาน NECA มันก็น่ะผีเข้าผีออกนะครับเดี๋ยวขาดเดี๋ยวสีขาดไปเดี๋ยวสีเยอะเกินอะไรมันก็ไม่รู้ <laughs> นะครับผมอ่ะโอเคเพื่อนเดี๋ยวเราไป unbox กันเลยเนาะนะครับผมอ่ะไปพร้อมกันนะครับเดี๋ยวคุณมนขออนุญาตใช้คัตเตอร์สักแป๊บนะเพื่อนๆนะ ฟรุปขออนุญาตนะครับ ไปเราไป unbox กันเลยดีกว่าจ้านะครับผม ไปเพื่อนๆเนาะไปกันเลยเฮ้ย ชวาบ
เรียบร้อย บล็อกกันเลยจ้าบล็อกกันเลยจ้าที่รัก ชึบชึบปึ้งมาแล้วมาแล้ว ปึ๊บปึ๊บนี่มาแล้วนะครับ มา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 ดูกันหน่อยสิ
นะครับเนี่ยจากที่มองอะนะก็เป็นไปตามอย่างที่ผมคิดที่ที่ผมพูดไว้แหละนะครับเพราะว่าสีมันดีขึ้นอะไรต่างๆมันก็ดีขึ้นเอ้ยรู้สึกว่าหน้ากากจะทำออกมาได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะนะครับโอเคเพื่อนเดี๋ยวเราไปเอาไอ้พวกลวดเอาอะไรออกก่อนเนาะเอาน้องออกมาจากไอ้ถาดอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอามาเช็ดกันระยะฟุ้งฟิ้งสักนิดนึงก็เอาเอามาจัดท่าแอคท่าสักนิดนึงสักนิดนึงดูซิครับว่าน้องจะหล่อจะเท่ขนาดไหนเนาะเดี๋ยวกลับมานะเพื่อนๆนะ ปิ๊งปิ๊งมาแล้วครับเพื่อนๆ แม่โว้ยเพื่อนๆจ๋า นะครับผม นี่เลยครับผม ให้สวยว่ะสวยเพื่อนสวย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 โอเคนะนะครับผมเออถ้าใครจะซื้อนะครับ NECA นะครับ Predator ภาคสองนะครับอ่าล็อตไหนเนี่ยผมก็เชียร์ว่าเป็นล็อตนี้เพื่อนๆนะเป็นล็อตสามหรือสี่ว่ะนะครับเป็นล็อตล่าสุดแล้วกันนะครับผมเพราะรู้สึกว่าล็อตนี้เนี่ยมันทำสีออกมาได้ดีนะครับผมโอ้สวยงามเพื่อนๆนะครับผมมามาเพื่อนๆมาเออหือนี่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 ไงโอ้โหพอเอามาจัดท่าสักนิดนึงนะครับตามแบบในภาพโลกในความทรงจำที่เราได้ชอบ Predator ตัวนี้นะแม่ได้ feel มากๆเพื่อนเพื่อนๆคือตัวนี้มันได้ feel อยู่นะนะครับผมกับเจ้าอ่า Predator City Hunter นะครับไอตัว NECA เวอร์ชันใหม่เนี่ยนะไอ้ไม่ใช่เวอร์ชันใหม่ดิในล็อตล่าสุดเนี่ยนะครับเฮ้ยสวยนะสีมันดีขึ้นจริงๆนะครับโดยเฉพาะเนี่ยเพื่อนๆเห็นว่าแถวตามตัวเนี่ยนะครับสีที่เป็นเนื้อนะครับมันจะดีขึ้นนะครับแล้วก็มีพวกการไล่เฉดที่ดีขึ้นมันจะมีหลายหลายเฉดเลยเท่าที่มองนะเพื่อนๆนะจะมีแบบเป็นเนื้อใช่ไหมแล้วก็เนื้อก็จะเป็นเนื้อที่เนื้อมีเนื้อที่เข้มขึ้นมาอีกสักนิดนึงแล้วก็อมส้มๆแล้วก็จะเป็นแบบน้ำตาลแล้วค่อยมาเป็นดำนะครับตามกะตามจุดอะไรของเขาอะนะนะครับผมแต่อีกนิดนึงสำหรับผมก็คือจริงๆชุดเกราะของ Predator ภาคนี้มันควรจะแบบอมทองกว่านี้อีกสักนิดนึงในบางจุดนะในแถวแบบจริงๆมันน่าจะไดบัตรแบบทองทองปัดๆเท่านั้นจริงๆผมเองอยากจะทำกันนะนะครับอยากจะลองเล่นดูเหมือนกันนะเอ็ดแบบเอามาเพิ่มสีสักนิดนึงแต่ก็ใจยังไม่กล้าพอ <laughs> นะครับอ่ะโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดู detail ในภาครวมกันนะครับนะครับสำหรับตัวนี้เพื่อนๆนะ detail ในภาครวมนะครับเนี่ยมองมุมไหนมันก็สวยนะสำหรับตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้ของผมเนี่ยนะครับแน่นอนครับงาน NECA ก็คืองาน NECA นะครับสำหรับผมอีกแล้วครับท่านเอวนะครับเอวหวานเนี่ยครับยึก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 เลยนะครับเอวหวานมากนะครับเป็น Predator เอวพิ้ว <laughs> นะครับผมเออผมได้ Predator ตัวไหนผมได้เอวพิ้วทุกตัวเลยว่ะเพื่อนๆนะครับผมเนี่ยนะครับเออเฮ้ยสวยว่ะเขาท่าเขาท่าเออหน้ากากหน้ากากดีขึ้นนะครับไอ้ส่วนที่เป็นหน้ากากรู้สึกว่าจะทำออกมาได้ดีขึ้นนะครับพวกงานปั้นงานอะไรรู้สึกว่าจะโอเคขึ้นนะครับแล้วก็ไอ้ส่วนที่เป็นตรงเขาเรียกอะไรนะไอ้ตรงส่วนที่เป็นตานะเพื่อนๆจะมีคล้ายๆเป็นตะข่ายตะข่ายมาให้ด้วยนะครับทำ texture ตรงนี้มาให้ด้วยนะครับแล้วก็ไอ้ตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆการลงสีตามตัวนะครับผมย้ำอีกสักอีกสักทีหนึ่งนะการลงสีตามตัวนะครับผมมันดีตรงที่ว่า มันมีความฉ่ำเยิ้มอ่ะอันนี้อันนี้คือผมทาน้ำยาฟุ้งฟิ้งไปนิดนึงนะเพื่อให้มันดูมีความแบบว่ามีความฉ่ำๆโบ๊ะๆหน่อยนิดนึงนะแต่ก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะทามันก็มีความฉ่ำโบ๊ะอยู่แล้วนะตามตัวตามขาอะไรพวกนี้มันจะมีความฉ่ำเยิ้มให้มันให้มันเหมือนกับว่าเป็นผิวหนังของแบบไอตัวพวกนี้นะครับผมเออโอเคเลยอ่ะเฮ้ยสวยนะนะครับผมอืมอืมเท่าที่มองในตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วก็นี่ไอตัวนี้ของผมมีสักทีไอที่มันที่ ไอตรงด้านหลังอะไอที่มันจะมีที่ล็อกอะบางตัวมันไม่มีมาให้เพื่อนๆเออผมไม่เข้าใจเป็นเพราะอะไรมันชอบหลุด สีไอ้มันชอบหลุดอะไรแบบนี้มานะครับเนี่ย ไม่มีที่ล็อกแล้วก็ไอ้และไอ้ตรงศอกเนี่ยมันจะชอบเป็นแบบ <laughs> นะ ก็เชื่อว่าพี่ๆเพื่อนๆของหลายๆคนที่มีก็น่าจะเป็นเหมือนผมนะเนี่ยตรงตรงศอกจะเป็นแบบนี้กันทุกคนเลยแล้วก็ตรงก้นนะครับขออนุญาตเรียกว่าตูดแล้วกันนะครับตูดนี่ก็สว่างไปหน่อย นะครับอืมโอเคนะ แม่แต่ว่า detail งานปั้นของ NECA เนี่ยเขาเขาบ้าบออยู่แล้วนะครับผมมันบ้าบอคนละครั้งอะนะนะครับผมเฮ้ยตัวนี้ดีตัวนี้ดีผมว่าตัวนี้โอเคจบได้อยู่สำหรับตัวนี้กับ Predator City Hunter ก็อย่างที่บอกเพื่อนผมผมรักมันมากนะเจ้า City Hunter เนี่ยแต่แค่ว่าผมยัง ยังไม่เจอตัวเด็ดๆถูกใจถูกใจแล้วก็ไอ้ล็อตของ NECA แต่ละล็อตที่ออกมามันก็สีต่างกันทุกครั้งเลยนะครับมีตัวนี้ผมมองว่าเออสีสีส่วนตัวแถวขาอะไรโอเคขึ้นแต่ผมไม่ชอบไอ้ตรงนี้ดิมันจะชอบเป็นแถบๆแบบนี้ซึ่งในหนังมันไม่เป็นแบบนั้นน่ะ แต่ถ้าเอาจริงๆนะเพื่อนๆนะครับแต่ถ้าเอาจริงๆนะ ถ้าเป็นในชุดในหนังจริงๆนะชุดยางในหนังจริงๆนะนะครับผม ในส่วนที่เป็นสีเนื้อคนอะไรพวกนี้ผมมองว่ามันจะมีตัว NECA อยู่ตัวหนึ่งเว้ยที่ผมมองว่า มันมันมันน่าจะเป็นตัว body ของ City Hunter ได้คือถ้าถอดหัวไอ้ถอดหัวตัวนี้ไปเปลี่ยนใส่ตัวนั้นนะผมว่า work ก็คือตัว Guardian อ่ะ ผมว่าสีตัว Guardian ตัวนั้นนะมีความเหมือน Predator ในหนังชุดยางมากๆเลยแต่ถ้ามันเข้มอีกสักนิดนึงนะนะครับแต่ผมก็แบบอืมจะซื้อมาโมขนาดนั้นก็ไม่ไหวนะเพราะตัวหนึ่งมันก็รอบเกือบพันแล้วนะครับซื้อมาโมเพียงแค่แค่นั้นผมว่าโอ้มัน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 ไม่ไหวแล้วก็ตัวนี้ก็จบแล้วนะครับแต่จริงๆตัวนี้เพื่อนๆก็สามารถจบมันได้นะนะครับผมเนี่ยสีเสืออะไรกันมันก็โอเคแล้วนะครับทีนี้มาดูจุดขยับนะครับจุดขยับต่างๆก็แน่นอนเพื่อนๆตามสไตล์งาน NECA นะนะครับผมมันก็จะฝืดๆมันก็จะแบบนะ ขยับได้ตามงานฝรั่งอ่ะนะครับมันมาเพื่อเล่นจริงๆเพราะคนฝรั่งเนี่ยเขาเล่นกันแบบดูเดือดนะฮะเนี่ยมันก็ขยับได้ปกติเลยแต่แค่ว่าจะมีบางจุดเนี่ยมันก็จะงอกแงกอย่างผมของผมในเอวอีกแล้วผมเจอเอวอย่างเงี้ยมา สองสาม ตัวแล้วเจอมาตลอดเลยเวลาเล่นงาน NECA Predator ทีไรตรงเอวผมมันจะชอบมีปัญหามันจะเป็นแบบเอวหวานอะ เอวมันจะแบบผิวซะเหลือเกินมันจะเอวผิวอะไรตั้งหนาวะ แต่ตรงไหล่นี่จะติดนะเพื่อนๆนะมันจะติดตรงชุดเกราะตรงนี้นะครับจะชอบติดตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ เฮ้ยผมชอบหน้าเขานะเพื่อนๆผมแนะนำอย่างหนึ่งการเล่น Predator ตัวนี้เพื่อนๆต้องเชิดหน้าแบบนี้หน่อยนะเวลาเราเอาไป act ท่าไม่รู้ว่าผมติดภาพจำจากในหนังอะไอตัวนี้มันชอบแหงนหน้าแบบเนี้ยมันมันไม่ชอบก้มหน้าเท่าไหร่มันจะชอบแบบนี้แหงนแบบเนี้ยเออนะครับผมแน่นอนนะ City Hunter เนี่ย มันเป็นหนัง Predator อีกหนึ่งเรื่องเลยล่ะนะครับที่เป็นความทรงจำวันนี้ในวัยเด็กครูมวลแล้วก็ในความทรงจำในทุกวันนี้ที่ยังคงดูอยู่นะ นะครับผม มันเป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องที่ผมว่าผมผมชอบ City Hunter นะไอไอไม่ใช่ City Hunter ไอ Predator ภาคสองอ่ะผมชอบมากกว่าภาคแรกด้วยซ้ำนะจริงๆแล้วเพราะว่าผมดูบ่อยมากกว่านะครับในยุคสมัยนั้นเพราะว่า หนึ่งคือภาคสองมันมีความเป็นเมืองเนาะแล้วก็ไอตัว Predator มันเท่ดีแล้วมันอยู่ในเมืองมันมันมีอะไรหลากหลายแล้วก็ ไอหนังภาคสองรู้สึกว่า Predator จะออกมาบ่อยดีนะครับมันออกมาตั้งแต่ต้นเรื่องใช่ไหมกลางเรื่องแล้วก็ท้ายเรื่องใช่ไหมครับเออแล้วก็ยิ่งช่วงท้ายโอ้โหพวกพาญาติมากันเพียบเลยนะครับผมเป็น Predator ญาติเยอะนะครับเป็นยุ้ยนะครับเป็นญาติกับยุ้ยนะครับ <laughs> นี่เนี่ยเนี่ย ข้อขยับก็ต่างๆก็สวยงามนะครับเนี่ยขยับได้สนุกสนานชอบไปตรงเนี้ยชอบเอาไว้แบบล็อก ล็อกไอ้เนี่ยเนี่ยล็อกไอ้เนี่ยหอกแบบเนี้ยเนี่ยเฟี้ยวคือก่อนหน้านี้ผมไม่มีไอ้ตัวที่ผมได้มามือสองมันไม่มีที่ล็อกให้แล้วก็ขามันก็ไม่ตรงขามันงอคือขามันดันแดะ แดะออกอ่ะ <laughs> มันเป็นขาพิการอ่ะผมพยายามใช้ไดร์เป่ามันก็ไม่คืนตัวนะผมเลยว่าขายทิ้งแม่งเลย <laughs> นะครับผมอ่า detail ต่างๆสวยงามคือ งาน NECA เนี่ยผมผมประทับใจงานปั้นเขาอย่างหนึ่งนะเขาปั้นอย่าง Predator เนี่ยมันปั้นออกมาได้แบบอืมมันละเอียดนะครับมันละเอียดยุบยิบไปหมดอะนะครับแล้วก็มันมีร่องลึกนู่นนี่นั่นอะไรที่แบบดีนะครับอืม ก็ตอนนี้เนี่ยในขณะนี้ที่ผมกำลังถ่าย Predator ตัวนี้เนี่ยนะครับรู้สึกว่า เจ้า Elder เนี่ยเริ่มจะเข้ามาแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงไทยสักทีผมก็รออยู่เนี่ยนะครับผมไม่มาสักทีผมรอรีวิวตัวนั้นมากเลยเนี่ยเจ้า Elder เนี่ยนะครับผมชอบแกมากเลยผมก็ pre ไว้แล้วกับพี่วินนะครับแต่ว่าตัวนี้ผม pre ไปกับน้องอีกร้านนึงนะเดี๋ยวผมขึ้นภาพไว้นะครับเผื่อเพื่อนๆลองไปตามกันดูได้ว่าว่าน้องเขา เขาขายถูกนะหรือว่าใครแบบว่าอยากจะได้ Predator ตัวนี้ก็ลอง ลองเข้าไปทักน้องเขาเขาได้นะครับเพราะว่าน้องเขาขายถูกจริงๆนะก็ตัวละเท่าไหร่เองตัวละเก้าร้อยนะครับผมตีว่าโอเคนะตัวละเก้าร้อยนี่เท่ากับราคามือสองนะกับตัวละเก้าร้อย Predator มือหนึ่งเนี่ยนะครับผมว่าโอเคเลยราคานี้นะครับลองเข้าไปทักน้องดูเผื่อมีใครสนใจยังไงก็ลองทักน้องเข้าไปนะเพราะว่าน้องเขายังคงรับ pre อยู่เรื่อยๆสำหรับตัวเก่าๆนะแล้วก็รวมทั้ง Elder ตัวใหม่ด้วยนะครับผมอืมแต่ว่าตอนที่น้องเขาเปิด pre ผมไปผมไป pre ไอ Elder เขาไม่ทันเพราะผมสั่งพี่วินเขาไปก่อนหน้านั้นนานมากแล้วนะครับโอ้ยสวยงามตัวนี้นะเล่นสนุกถ่ายรูปมันแน่นอนนะครับอ่ะโอเคทีนี้ขอมาดูสิ่งที่ผมเซอร์ไพรส์มากๆในงานตัวนี้ก็คือในส่วนที่เป็นหัวนะเพื่อนๆนะหัวที่แบบเนี่ยนะครับหัวที่ถอดหน้ากากนะครับ อันนี้เซอร์ไพรส์ผมจริงๆเพราะรู้สึกว่ามันทำสีใหม่แล้วจริงๆสำหรับตัวนี้หัวนี้เพื่อนๆตอนแรกผมก็ คือผมเป็นคนชอบ Predator ที่มันถอดหน้ากากเหมือนกันนะนะครับผมชอบ detail แล้วก็การการดีไซน์ของไอ้พวก Predator ที่ถอดหน้ากากไอ้ถอดหน้ากาก <laughs> ถอดหน้ากากมากๆเลยนะครับผมเนี่ยตัวนี้นะครับแล้วงาน NECA ล็อตแรกๆมันทำออกมาแล้วมันไม่ค่อย work ผมรู้สึกว่าผมผมผิดหวังกับสีแล้วก็ผมชอบงานปั้นผมผิดหวังกับสีมากๆเลยนะมันไม่ละเอียดมันไม่ดีเลยนะครับแต่ตัวนี้ผิดคาดเพื่อนๆมันทำหัวออกมาสวยอยู่แล้วนะครับแล้วทีนี้เขามาลงสีใหม่สีสวยมากเพื่อนๆสีดีมากนะครับสีโอเคเลยอ่ะเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ สีดีมากเลยนะครับผมแล้วก็จริงๆด้านด้านในอ่ะนะครับด้านในที่เป็นตาเพื่อนๆปกติเขาจะแค่แต้มเป็นสีปึ๊ดแล้วก็จุดๆมาอันนี้ไม่ใช่เว้ยมีการไล่ขอบมีการลงความเข้มด้านในให้แล้วก็โดยเฉพาะไอ้แถวส่วนที่เป็นเขาเรียกผมจะเรียกว่าอะไรผมเรียกว่าหน้าผากแล้วกันนะแถวหน้าผากตรงนี้จริงๆมันจะปล่อยกว่านี้มากนะแต่ครั้งนี้รู้สึกว่าเขาไล่สีมาให้ด้วยแล้วก็สิ่งที่เห็นชัดเจนที่สุดก็คือในส่วนที่เป็นกรามเพื่อนๆเห็นว่าตรงส่วนที่เป็นกรามเห็นไหม ส่วนที่เป็นกรามจะมีทั้งสีน้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้มแล้วก็มีสีดำๆจุดๆแตะๆคือมันมี texture ไอ้ รอยกะของ Predator ปกติเขาจะไม่ทำเนี่ย นะครับเขาเขาจะไม่ทำมาเลยสำหรับงาน NECA ยุคแรกๆแต่ยุคนี้เขาทำมาแล้วเขี้ยวจะเป็นเขี้ยวเทาๆนิดนึงนะแต่ว่าตรงก่อนที่จะเป็นทรงที่เป็นเขี้ยวเนี่ยเขาจะมีการไล่น้ำตาลมาให้ด้วยซึ่งเนี่ยเซอร์ไพรส์จริงๆ ไม่คิดว่าจะทำสีได้ออกออกมาละเอียดขนาดนี้เออเนี่ยผมต้องบอกว่าตัวนี้มันสามารถจบได้เลยนะครับสวยเลยตัวนี้นะครับแล้วก็มันจะมีกะตามเนี่ยตามแถวหน้าผากด้วยนะมีกะตามแถวหน้าผากด้วยเฮ้ยสวยตัวนี้ดีตัวนี้ดีตัวนี้ดีเนี่ยขนาดด้านล่างเขายังไม่เขายังไม่ปล่อยเลยเห็นไหมด้านล่างเนี่ยยังแบบยังมีการไดบงไดบัตรมาให้แล้วก็แน่นอนเพื่อนๆในปากนะครับด้านในยังอุตส่าห์ที่จะมีการลงสีมาให้ด้วยนะครับเฮ้ยอันนี้ดีนะตัวนี้ผมเชียร์เลยสำหรับ Predator ล็อตนี้นะครับล็อตสามหรือสี่ไม่รู้แต่บอกเขาว่าเป็นล็อตล่าสุดกันละกันนะครับผมหรือไปสั่งให้น้องเขานะครับจบๆนะครับเพราะน้องเขาก็เขาน่าจะสั่งล็อตใหม่มาเพราะล็อตเก่ามันหาไม่ได้แล้วนะครับล็อตเก่าก็เป็นมือสองมันก็หลวมไปหมดแล้วนะครับผม แล้วก็หัวกะโหลกนะครับหัวกะโหลกนี่ก็ทำสีใหม่มานะเนี่ยเป็นรูปแบบสีสีใหม่นะครับเนี่ยสีใหม่เป็นแดงๆตามอะไรก็ไม่รู้นะครับแปลกๆดีแล้วก็ที่เด็ดสุดคือนี่หอกผมตรงนะครับหอกผมไม่โค้งเว้ยนะครับอย่างน้อยหอกผมก็ตรงอ่ะเป็นคนหอกตรงนะครับพร้อมกับหอกสั้นแต่สีมัน แป้นๆไปหน่อยว่ามันกะปิเหลือเกินเพื่อนๆดูเห็นไหมมันจะเป็น <laughs> มันจะเป็นน้ำตาลกะปิไปหน่อยนะครับผมแล้วก็ส่วนต่างๆก็จะเป็นพวกปืนนะครับปืนที่ยิงอะไรนะปืนยิงอะไรมันอ่ะอ๋อผมลืมคำพูดอ่าตะข่ายปุ้ยออกมานะครับแล้วก็ไอ้ส่วนที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะกงจักรอันนี้ทีเด็ดในหนังนะโคตรเฟี้ยวเลยนะครับแล้วก็จะมีมือที่เขาแถมมาให้ปกติทั่วไปแหละนะครับเนี่ยก็มีมือที่แถมมาให้ก็ มือสีมือก็จะเข้มขึ้นนะนะครับผมแล้วก็จะมีสีที่ละเอียดมากขึ้นนะครับเนี่ยนี่คือสิ่งที่แถมมาแล้วก็มีอะไรอีกว่ามีปืนในที่มันเป็นปืนยิงปิ้วๆนะครับอันนั้นก็แถมมาสำหรับทุกตัวแต่ผมไม่เคยเล่นสักทีเหมือนกันนะครับอ่ะโอเคนะก็สำหรับตัวนี้นะครับผมก็ ครูมวลเชียร์นะนะครับเชียร์เพื่อนๆเลยว่าตัวเนี้ยสวย แนะนำเพื่อนๆเลยว่าโดนกันดีกว่านะครับสำหรับใครที่เป็นสาย Predator นะครับสำหรับอยากจะได้ City Hunter งามๆสักตัวผมก็เชียร์ตัวนี้เลยล็อตล่าสุดนะครับเพราะว่าสวยจริงๆแล้วก็มันสามารถจบได้เลยนะครับเอาไปยืนคู่กับ บรรดาตัวหลังๆที่ออกมาได้เลยนะครับมันไม่ประดับประเดิมเพราะว่าหลังๆมาตัวหลังๆมาของงาน NECA ทำสีออกมาดีมากจะมีแค่ City Hunter ที่ล็อตแรกที่ออกมาแล้วสีไม่ดีเลยนะครับแต่ตัวนี้สีดีละนะครับก็เอามาป้ายยาเอามาเชียร์เพื่อนๆกันเผื่อใครสนใจยังไงก็ลองทักไปที่น้องเขาได้เลยนะครับหรือว่าไปตามช่องทางที่เพื่อนๆนั้นสะดวกได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้สวยงามนะครับเอามาป้ายยาแล้วก็เอามาแนะนำเพื่อนๆกันนะครับกับงาน NECA Predator สอง ในเวอร์อ่าใน character City Hunter เตอร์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 นะแหมตัวนี้ไม่พูดไม่ได้ไม่ไม่มีไม่ได้สำหรับครูมวลนะครับเป็นตัวเป็นตัว Predator อีกหนึ่งตัวที่เป็นตัวโปรดเลยนะจ๊ะก็สำหรับวันนี้นะครับก็จะเอาของมาอวดเพื่อนๆประมาณนี้เอาของมาป้ายยาประมาณนี้นะจ๊ะนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe กับครูมวลชวนรีวิวด้วยนะจ๊ะแล้วมารอดูนะครับว่าในครั้งหน้านะครับครูมวลจะมีอะไรมาอวดจะมีอะไรมาป้ายยากันอีกเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ครูมวลไปแล้วจ้าสวัสดีครับบ๊ายบาย